สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเพอร์ซี่นะครับวันนี้เราพบกันใน ganesha channel รีวิววันนี้จะมารีวิวเป็นช็อกโกแลตนะครับตัวนี้เป็นช็อกโกแลตบราวนี่ช็อกโกแลตบราวนี่แบบนิ่มนะครับจะเป็นแบบเล็กๆนะก็สามารถกินแบบสะดวกสบายได้ง่ายๆนะครับก็จะเป็นของประเทศอินโดนีเซียนะครับและใครที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอบพระคุณมากนะครับส่วนใครยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์เพื่อจะได้ไม่พลาดการคลิปต่างๆของพวกเรานะครับต่อไปเราจะมารีวิว
วันนี้มารีวิวขนมอะไรครับ
ขนมบราวนี่ครับจากประเทศอินโด้นีเซีย
โอ อินโดนีเซียอันนี้สั่งมาทางไหนครับ
ครับ ออนไลน์เหมือนกันครับ
ราคากล่องละ
กล่องละประมาณเท่าไหร่ครับ
20 กว่าบาทวิถูกนะอ่ะโอเคไม่รีรอเดี๋ยวไปแกะกันดูค่ะก่อนอื่นเราต้องดูก่อนเนาะว่า20
20 โอ้ถูก ครับ
กว่าบาทในกล่องนึงมันมีกี่ชิ้นอ่ะลองแกะมานับดูสิครับอุ้ยแต่แพ็กเกจเขาใช้ได้อยู่นะ
ครับ ครับ อุ้ยเขามีรอยปะด้วย
อ๋อ
ชึบ
อุ้ยแพ็กเกจเขาก็โอเคอยู่นะ
ขอลองเปิดแป๊บนึงนะครับทุกคน
ลองเปิดดูซิอันนี้น่าจะเป็นบราวนี่หน้านิ่มไหมเนาะมันจะเป็นดูแบบว่านิ่มๆอ่ะ แล้วก็เหมือนจะออกแนวสอดไส้ช็อกโกแลตด้วยไหมนิดนึง
ครับ ครับ ใช่ครับ
จากหน้าภาพเนาะ
ครับสอดไส้จากช็อกโกแลต
แต่เราต้องไปลองชิมดู
โอ้
ไหนชูซิห่อเป็นประมาณไหนครับ
ห่อก็จะเป็นประมาณนี้ครับข้างหลังก็จะมี
อ๋อเป็นแยกชิ้นนะคะแยกชิ้นแยกห่อในหนึ่งกล่องมีทั้งหมดกี่ชิ้น
เป็น ข้างหลังนะครับ ครับ หนึ่ง ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8 ชิ้น
อ๋อมี 8ชิ้นโอ้โห 20 กว่าบาทก็โอเค24
ครับ
บาทเนาะ
ครับ
โอเคค่ะงั้นก็ไม่รีรอเหมือนเดิมเลยไปชิมให้เพื่อนๆ
ครับ นี่ให้เพื่อนๆดูนะครับโอเคแกะออกมา
เด็กๆน่าจะชอบเนาะ
โอ้ยคุกกี
วิเหมือนคุก้กี้อ๋อมันเป็นสไตล์เหมือนคุกกี้บราวนี่ปะ
ครับครับ
ลองกัดดูซิว่าเป็นยังไงรสชาติแล้วมีรสมีกลิ่นหอมไหม หอมช็อกโกแลตเหรอ
ครับ
มันจะรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นช็อกโกแลตกึ่งกึ่งธัญพืชนิดนึงแต่ไม่มี ธัญพืชอยู่ข้างในครับ
นิ่มไหม มันนิ่มหรือมันกรอบกัดเข้าไป
มันนิ่มๆกรอบๆไม่เยอะมาก
อ๋อ
สลับกันกลางๆครับ
เหรอคล้ายๆบราวนี่ปกติเลยไหม
ครับ ครับคล้ายๆ
แล้วมีไส้มีอะไรไหมครับ
ถามว่ามีไหมมีครับเป็นช็อกโกแลต
นิดๆเหรอ
ครับแต่ไม่เยอะมาก ครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้
โอ
ข้างใน้ มีไส้อยู่ครับ
เอาไว้กินแบบว่ายามเช้าเนาะ
ครับ
จิบกาแฟร้อนๆก็ได้เนาะหรือเด็กๆที่แบบว่ากินข้าวดูหนังก็กินได้เนาะอร่อยกินเล่นนะชอบไหมครับ
ครับ ครับ ครับชอบครับ
เนาะ
ครับ
แล้วควรมีติดบ้านไหม
ควรมีติดบ้านครับ ควรมีติดบ้านแบบมากินเล่นๆตามกาแฟอะไรแบบนี้ครับ
ตามกาแฟ
ไอ้ตามเช้าๆ
<laughs>
ตอนเช้าๆกินคุกกี้ เห็นไหมครับ
ว้าวโอเคก็เหมือนเดิมค่ะขอฝากคลิปนี้ไว้เนาะ
อร่อย ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวเราไปติดตามการรีวิวของกินในคลิปต่อไปเนาะว่าเราจะรีวิวอะไรควรหรือไม่ควรมีติดบ้านโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่บ๊ายบา
ครับ ครับ ควรหรือไม่ควร บ๊ายบาย
ย